ขอกราบสวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับ exzo gth นะครับ ผมก็จะมา cast เกม Minecraft โดยที่ผมไปโหลด map หนึ่งมา Survival High เนี่ยค้างครับ ผมรู้เลยให้มันแน่นอนเดี๋ยวขอกด ก็ขออภัยครับมันชอบค้างนี่แหละไม่เป็นไรหรอกมันตามมันตามธรรมชาติของมัน โอเค เราก็จะมาเล่นเพเล่นเล่นเล่น Minecraft นี่ครับ อะไรวะ Go to the light and open the door ไปตามแสง and เปิดประตู อ๋อ ไปตามแสงนี่ใช่ไหม นี่แสง ว้าว วิวสวยจัง ถ้าใครไม่ อุ๊ยทำไมมีตรงเนี้ย เย้ไปมาตรงนู้นได้ไหมเปิดประตูแป๊บนึง เอ้ยเป็นบ้านเหรอหรือไม่ใช่บ้าน มีอะไรเนี่ย มีอะไร อ๋อ มีมีไฟ เอ้ย เป็นบ้านเหรอเหรออุ้ย เป็นบ้าน เย้ ของเหรอเนี่ย เนี่ยของที่ข้าต้องการโอ้โห Take the Minecraft drive to the other house อะไรวะ ไม่รู้ช่างมันมา ครับดิ อาหารมา อาหารหิน ไม้ ไม้บล็อก บันไดไม่ต้อง มา โอเค ครับแป๊บ ไปเลยขึ้น ก็ไม่รู้นะครับ ก็แบบ ผมโหลด map มา ถ้าใครไม่เชื่อเดี๋ยว ผมลิงก์ไว้ใต้ล่างแล้วกัน ถ้าผมไม่ใครไม่เชื่อ เดี๋ยวผมจะคลิปต่อไปผมอาจจะสอนโหลด map เลยก็ได้อะ ถ้าพวกคุณไม่เชื่อ แต่ที่รู้ กูไม่มีไม้ชาร์จ มันครับยังไงวะไม้ชาร์จ นั้นแป๊บหนึ่ง กูแฮกแม่งเลย <laughs> กูแฮกเป็นอยู่แล้ว นี่ครับ Pocket Invitator In V In Editor โอเค นี่ครับ ก็แฮกแม่งเลย ถ้ามันไอ้นี่ไม่ได้ กูยังไม่ทำที่อะไรเลย มึงเซฟแล้วเหรอ นี่ Minecraft โอเคมาละ แล้วก็เข้ามาใน Minecraft ค้างครับ ค้าง ค้าง รู้เลยอย่างนี้ค้าง โอเค มันค้างก็ไม่เป็นไรครับ นี่ครับ เอาออกเองอีก อะไรแหม นี่ครับ มาแล้ว Survival High โอเค แล้วเราก็ทำการแฮกมันเรียบร้อย แต่ที่เราจะไปวางตั้งแต่ตรงนั้นนะ ไลค์มาก โอ้โหไปอย่างช้าๆนะครับ อย่างนุ่มนวล เฮ้ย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 อย่าเพิ่งดิ ใจเย็นใจเย็น เฮ้ย โอ้โหโอ้โห ซิ่งเว้ยซิ่งซิ่ง ตรงนี้สวยว่ะ ลองไปดู ตอนนี้เราจะไปนะครับนี่ ว้าว ในที่สุดก็ต้องวางลงจอด บุ้ยมีประตูตรงนี้ งั้นเราก็ต้องลองกดเข้าไปดู ว้าว ว้าว มีลงนี้ด้วย เอาล็อกไดมอนด์มา ใส่ของไว้ตรงนี้ไม่เอาพวกมึงแล้วไม่ต้องการ เข้าไป ไปละครับของแป๊บ Now you can play however you want have fun. อ๋อ นี่คือบ้านของพวกเราเลย โอเค เข้าใจละ ครับแป๊บ โอ้ กดมันเลย กดมัน โอ้ครับแป๊บนึง แป๊บนึง โอเค หมดแล้วครับดาบ อ๋อ นี่ แล้วก็นี่ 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 แล้วก็ นี่ โอเค ไปไปไป กูไม่ต้องการพวกมึงแล้ว มา ก็สำหรับคลิปนี้ก็